สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาเช็คกราฟทองคำไปด้วยกันนะครับ ในเช้าวันพุธที่ 16 กรกฎาคมเนาะ ก่อนอื่นนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดคอมเมนต์ด้วยนะครับ สำหรับเช้านี้เดี๋ยวเรามาเช็คกราฟทองคำใน Time Frame H4 กันก่อน Time Frame H4 นะครับ เมื่อวานได้มีการทำอะไรไว้แล้ว คือ H4 ได้มีการยกตัวขึ้นนะครับ หลังจากที่ได้มีการสร้าง position กลับตัวฝั่ง sell ที่สำเร็จสมบูรณ์ ถูกไหมครับ ทำลายรับได้ตรงนี้เห็นไหมครับ เปิดแท่งใหม่มายกตัวขึ้นเคลียร์ volume ฝั่ง sell แต่ไม่ชนต้านไม่ล่อ sell เพิ่ม เห็นไหม นี่คือเหตุผลที่เราไม่ follow buy เราไม่ follow sell กัน เพราะสุดท้ายแล้ว เห็นไหมครับ ยกตัวขึ้นเคลียร์ไม่ถึงต้านไม่ล่อ sell เพิ่ม ถ้าไม่ล่อ sell เพิ่มเท่ากับไม่บิน สุดท้ายดึงไส้กลับกดตัวลงมาชนรับมาเรื่อยๆ เห็นไหมครับ แล้วมาชนรับแรกคือรับจุดกลับตัวตรงนี้ ตรงนี้ถือว่าเป็นจุดกลับตัวที่ผมได้บอกไว้ก่อนแล้วว่า ต่อให้จะสร้างสมบูรณ์แล้วก็ไม่แข็งแรง เพราะอะไรครับ มันคือจุดกลับตัวที่ไม่ได้สร้างไว้สำเร็จ แล้วไม่ได้เป็น 2 แท่งที่ยกตัวขึ้น แล้วก็กดตัวลงมาในแท่งถัดไป เพราะฉะนั้นจุดกลับตัวแบบนี้ไม่แข็งแรงและสุดท้ายเห็นไหมครับ ยกตัวขึ้นทำไส้ไม่ถึงต้านไม่ล่อ sell เพิ่ม ดึงไส้กลับกดตัวลงมาชนรับ จากนั้นก็ทุบลงมาอย่างต่อเนื่องมาชนรับที่ 2 ที่ 3 แล้วก็รับที่ 4 ถูกไหมครับ แต่รับที่ 4 นี้ชนไม่สำเร็จทำลายรับไม่ได้ แล้วเป็นรับสำคัญ ซึ่งเป็นรับจุดกลับตัวของ H4 แล้วก็เป็นรับ Day ในตัวด้วย แต่ไม่สามารถทำลายได้เพราะได้มีการชนแล้ว แล้วกดตัวลงมาเคลียร์ แต่ไม่ชนรับถัดไปตรงนี้ก็เป็นรับจุดกลับตัวเช่นเดียวกันเห็นไหมครับ จากนั้นดึงไส้กลับ เห็นไหมครับ นี่คือการกดตัวลงชนรับแล้วล่อ buy แล้ว แล้วก็มีการล่อ buy มาแล้ว 1 รับ 2 รับ 3 รับ ถูกไหมครับ แล้วก็รับที่ 4 แต่ไม่ถึงรับที่ 5 ที่เป็นรับจุดกลับตัวตรงนี้ของ H4 จากนั้นดึงไส้กลับจากการทำ low ไปที่ 3320 นะครับ ยกตัวขึ้นไปถึง 3330 เห็นไหมครับ นี่คือการดึงไส้กลับพันจุด หรือเรียกอีกอย่างนึงก็คือการเคลียร์ volume ฝั่ง buy เสร็จ แล้วดึงไส้กลับเพื่อเคลียร์ volume ฝั่ง sell จากนั้นปิดแท่งเทียนเป็นแท่งเขียว ตรงนี้มองว่าเป็นจุดกลับตัวก็จริง แต่เป็นจุดกลับตัวที่อาจจะไม่ได้แข็งแรง เพราะอะไรครับ เพราะว่าจุดกลับตัวที่แข็งแรงควรที่จะยกตัวขึ้นเป็นแท่งเขียวเป็นเนื้อเทียน แล้วปิดเป็นเนื้อเทียนอย่างน้อยที่สุด แต่แท่งนี้ปิดเป็นเนื้อเทียนน้อยมาก แล้วก็ยังมีการดึงไส้กลับด้วย แปลว่าจุดกลับตัวนี้ไม่แข็งแรงอยู่แล้ว เห็นไหมครับ แล้วเปิดแท่งใหม่มาตอนตีสามเนาะถึงแต่ตีสามมันไม่ได้วิ่งถูกไหมครับ มันเพิ่งวิ่งเมื่อเช้าเนี่ย กดตัวลงชนรับอีกรอบหนึ่งแล้วก็วิ่งมาถึงรับนี้แต่ไม่ชนรับ เกือบชนรับแต่ไม่ชนรับ แปลว่าไม่ล่อ buy เพิ่ม ไม่ได้ล่อ buy เพิ่ม กราฟก็เลยดึงไส้กลับ เห็นไหมครับ ดึงไส้กลับด้วยการที่มีการล่อให้คน follow sell ด้วยไปในตัว แต่ก็มีการดึงไส้กลับจากนี้ แปลว่าอะไรครับ แปลว่ากดตัวลงไม่ชนรับไม่ล่อ buy เพิ่ม กราฟก็มีสิทธิ์ที่จะยกตัวขึ้นเพื่อเคลียร์ volume ฝั่ง sell อย่างละเอียดที่ follow sell ลงมาเรื่อยๆ เห็นไหม มันไม่ล่อ buy เพิ่มเพราะว่ามันต้องการที่จะยกตัวขึ้นเคลียร์ละเอียด เห็นไหมครับ แล้วพอมันต้องการที่จะยกตัวขึ้นเคลียร์ละเอียดมันเคลียร์ได้ถึงไหน ถ้ามองว่ามันเคลียร์ละเอียดแต่ไม่ได้ละเอียดมาก มันอาจจะมาถึงโซนนี้ ก็คือไส้นี้ ไส้เก่าของ H4 ก็คือประมาณ 3341 หรือ1,000 จุด ถูกไหม แต่ถ้ามันเคลียร์ละเอียดแบบเอาให้หมดตลาด มันก็จะยกตัวขึ้นไปถึงไส้มันก่อนที่จะถึงต้าน เห็นไหมครับ ยกตัวขึ้นถึงไส้นี้หรือไส้นี้แต่ไม่ถึงต้านนี้ เพราะต้านนี้ทุบลงมา ถ้ามันชนแล้วยกตัวขึ้นไปชนต้านนี้ได้ แปลว่ามันก็ต้องบินต่อ แต่จะบินไปไกลไหมบอกไม่ได้ อาจจะบินไปถึงแค่ไส้นี้ ก็คือประมาณว่ายกตัวขึ้นชนต้านผ่านไส้ทำ high แต่ไม่ถึงอีกต้าน ถูกไหมครับ จากนั้นสร้าง price action กลับตัวฝั่ง sell แล้วก็ไล่กดตัวลงชนรับมาเรื่อยๆ หรืออาจจะยกตัวขึ้นชนต้านผ่านไส้ทำ high แต่ไม่ถึงอีกต้านแล้ว จากนั้นดึงไส้กลับ แล้วมาสร้าง price action กลับตัวฝั่ง sell ในโซนนี้ แล้วไล่กดตัวลงชนรับแล้วก็ทุบลงมาเรื่อยๆ เนาะ เพราะว่าตั้งแต่แรกมันได้มีการชนรับตรงนี้ไว้หนึ่งรอบแล้ว แล้วกดตัวลงมาเคลียร์ถึงตรงนี้ แล้วก็ดึงไส้กลับ ตรงนี้เป็นการหลอกคน buy อย่างหนึ่งว่า พอมันมีการชนรับตรงนี้มันอาจจะเตลิดมาหน่อยนึง แล้วสุดท้ายมันดึงไส้กลับ คนที่โดน SL ไปแล้วก็อาจจะไม่ได้กำไรถูกไหมครับ นอกจากคนที่ถือไว้ แต่ทีเนี้ยถ้ามันกดตัวลงมาชนอีกรอบหนึ่งมันคือการหลอกให้คน buy เข้าใจว่า มันเคยชนแล้วมันจะเด้งกลับ แปลว่าแนวรับนี้แข็งแรง เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่มันกดตัวลงมาชนอีกรอบหนึ่งคนจะ buy เยอะขึ้น หรืออย่างน้อยสุดคนจะมี volume ฝั่ง buy เท่าเดิม แล้วพอมันกดตัวลงไม่ชนรับไม่ล่อ buy เพิ่มเพราะมันรู้อยู่แล้วว่าตรงนี้อาจจะมี buy limit ที่เยอะขึ้น มันก็เลยไม่ล่อ buy เพราะว่าอะไรครับ มันต้องการที่ยกตัวขึ้นเคลียร์ volume ฝั่ง sell เพราะฉะนั้นการไม่ล่อ buy ตรงนี้ทำไว้เพื่อที่ยกตัวขึ้นเคลียร์ volume ฝั่ง sell โดยที่ไม่มีใครได้กำไรติดมาด้วย เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นพอมันดึงไส้กลับหมดแท่งนี้แปลว่าตอนนี้มันพร้อมที่จะค่อยๆ ยกขึ้นไปเรื่อยๆ จากการล่อ sell ไปเรื่อยๆ แล้วค่อยๆ ยกขึ้นจนสุดท้ายแล้ว ถ้ามันต้องการเคลียร์แค่ถึงไส้นี้ มันก็จะเบรกไปหาไส้นี้ แล้วก็สร้างจุดกลับตัว หรือไม่ก็ดึงไส้กลับ แต่ถ้ามันต้องการที่จะเคลียร์ละเอียด มันก็จะค่อยๆ sideway มาหาไส้นี้ แล้วก็ค่อยๆ sideway ขึ้นมาอีก จนสุดท้ายแล้วมันก็จะเบรกขึ้นมาหาไส้นี้ ไส้นี้ แต่ไม่ถึงต้านนี้ เห็นไหมครับ จากนั้นค่อยสร้างจุดกลับตัวหรือดึงไส้กลับในโซนนี้ เนี่ยคือการเคลียร์ volume ฝั่ง sell อย่างละเอียด โดยที่มีการคำนึงไว้แล้วเห็นไหมครับ กดตัวลงไม่ล่อ buy ไม่มีคนได้ไม้ buy เพื่อมาเอากำไรข้างบน เห็นไหม แต่มีคนเดี๋ยวจะมีคนไล่ follow buy ขึ้นไป ทีนี้แหละพอมันยกตัวขึ้นเคลียร์ volume ฝั่ง sell มันล่อ sell เคลียร์ volume ฝั่ง sell เสร็จ ถูกไหมครับ แล้วมันมีคนที่ติด sell อยู่ข้างล่าง ทีนี้ไอ้จังหวะนี้แหละครับ ตอนที่มันยกตัวขึ้นล่อ sell โดยที่ล่อ sell แล้วก็เคลียร์ sell ไปในตัว แล้วมันยกตัวขึ้นไปเรื่อยๆ ก็จะเริ่มมีคนไล่ follow buy เช่นเดียวกัน และจังหวะที่มีคน follow buy หรือ Buy ตอนมันย่อเล็กๆน้อยๆแล้ว buy ไปเรื่อยๆ สุดท้ายแล้วพอมันเคลียร์ volume ฝั่ง sell เสร็จมันกดตัวมันสร้างจุดกลับตัวเสร็จปุ๊บ มันก็จะไล่กดตัวลงชนรับโดยการล่อ buy มาเรื่อยๆ แล้วก็ทุบลงมาในที่สุด เพราะอีกอย่างหนึ่ง ทำไมผมถึงเชื่อว่ามันจะต้องทุบลงมาอีก เพราะนี่ต่อให้เป็นจุดกลับตัวอย่างที่ผมบอกไม่ใช่จุดกลับตัวที่แข็งแรงแล้ว เพราะไม่ได้ยกตัวขึ้นเป็นเนื้อเทียนเขียวๆแล้วปิด เห็นไหมเหมือนเช่นตรงนี้เหมือนกันเห็นไหมไม่ได้ยกตัวขึ้นเป็นเนื้อเทียนภาย เนื้อเทียนแบบแท่งเดียวขึ้นเป็นเนื้อเทียนเป็นแท่งเขียวแล้วปิด เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เหมือนกัน ต่อให้ยกขึ้น เรามองว่าคือการยกตัวขึ้นเคลียร์ volume ฝั่ง sell ถูกไหมครับ แล้วตอนมันกลับลงมามันก็จะล่อ buy ลงมาแล้วก็ทุบลงมาในที่สุด เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าจะ buy buy ได้ไหมครับ buy ไม่ได้ เพราะว่ามันได้มีการดึงไส้กลับแล้ว แต่ถ้าไปดูใน time frame H1 แล้วใน time frame H1 เปิดแท่งใหม่มากดตัวลงไม่ถึงรับ อันนี้เรา buy ได้ แล้วสุดท้ายแล้วถ้ามันค่อยๆ ยกตัวขึ้นล่อ sell ไปเรื่อยๆ นั่นอ่ะจะเป็นไม้ buy ที่ปลอดภัยขึ้น เพราะว่าอะไรครับ การล่อ sell หนึ่งครั้งเท่ากับการบินหนึ่งครั้ง แล้วถ้ามันทำลายต้านได้หนึ่งครั้งแปลว่าไม้ buy เราปลอดภัยขึ้น 1 ระดับ ถ้ามันทำลายต้านที่ 2 ได้แปลว่าไม้ buy เราปลอดภัยขึ้น 2 ระดับ แต่ถ้าสุดท้ายแล้วมันยกตัวขึ้นไปแท่งที่ 3 จะชนหรือไม่ชนหรือชนแล้ว แต่สุดท้ายทำลายไม่ได้ แปลว่าไม้ buy เราอาจจะเริ่มที่จะเสี่ยงแล้ว เราก็ต้องมองดูว่า ถ้ามันทำลายต้านไม่ได้ แล้วมันกำลังที่จะดึงไส้กลับหรือสร้าง position กลับตัวฝั่ง sell หรือสร้างแล้วเราก็ต้องปิดไม้ buy เพราะว่าอาจจะเคลียร์แค่ถึงตรงนี้แล้ว อาจจะไม่ยกตัวขึ้นถึงตรงนี้ แล้วเดี๋ยวก็จะสร้าง position กลับตัวฝั่ง sell เพื่อที่จะทุบลงมาใหม่ เนี่ยแหละครับคือจังหวะที่เราจะเล่น เพราะฉะนั้นถ้าจะ buy ตอนนี้มันเสี่ยงไหมครับ เสี่ยง เพราะอะไรครับ พอมันดึงไส้กลับหมดแท่งแบบนี้แล้วเรา buy แล้วสุดท้ายแล้วมันกดตัวลงมาต่อ เพื่อที่จะทุบต่อไม้ buy เราก็จะเสี่ยง เพราะฉะนั้นรอให้มันมีการกดตัวลงมาก่อน แล้วดูใน time frame H1 ก็ได้ว่ามันกดตัวลงมาถึงไหน แล้วค่อยหาจังหวะ buy เอาเนี่ยจะปลอดภัยกว่านะครับ แต่ถ้าจะ sell ก็อย่างที่บอกคือตั้ง sell limit ไว้ที่ไส้นี้ แล้วก็ไส้นี้แต่ไม่ถึงต้านนี้ เพราะถ้าหากชนแล้วมันก็ต้องเป็นไส้นี้แล้วครับ ถูกไหม แล้วสุดท้ายแล้วถ้ามันสร้าง position กลับตัวฝั่ง buy ได้สมบูรณ์ปุ๊บเราก็ต้องหาจังหวะเพื่อมาปิดไม้ sell แล้วเช่นเดียวกัน แต่แค่ตอนนี้เราดูจังหวะก่อนว่ามันจะไปถึงไหน กดตัวลงต่อไหมหรือจะยกตัวขึ้นก่อน เนาะ เพราะถ้ามันเลือกที่จะกดตัวลงก่อนแล้วล่อ buy แปลว่าเดี๋ยวมันก็ต้องทุบลงมาใหม่ แล้วถ้ามันทุบลงมาอย่างน้อยสุดไม้ buy เราอาจจะต้องอยู่ไส้นี้จะปลอดภัยกว่า ถูกไหมครับ ที่มันทำ low ไส้ไว้แล้ว มันอาจจะต้องกดตัวลงมาเก็บตรงนี้ เพื่อที่มาสร้างจุดกลับตัวต่ำกว่าไส้นี้ ถูกไหมครับ ถ้าตอนนี้จุดกลับตัวจะสมบูรณ์ได้ หรือจะสำเร็จด้วยได้ มันจะต้องกดตัวลงมาต่ำกว่าไส้นี้ แล้วมาสร้างจุดกลับตัวต่ำกว่าไส้นี้ แต่ถ้าหากไม่แล้วมันเลือกที่ยกตัวขึ้นเคลียร์ volume ฝั่ง sell ก่อน แปลว่ามันก็เคลียร์ volume ฝั่ง sell ก่อนที่มันจะทุบลงมาใหม่อีกรอบก็ได้ แต่ถ้าหากว่ากดตัวลงเคลียร์ volume ฝั่ง buy โดยการล่อ buy แล้วก็ทุบลงมาหนักๆ แปลว่าอะไรครับ แปลว่ามันมีสิทธิ์ที่จะกดตัวลงมาถึงโซนนี้ก็คือ 3302 เพื่อมาสร้างจุดกลับตัวแถวๆนี้ไปเลยทีเดียวเนาะ สำหรับ H4 ก็มองประมาณนี้ เพราะ H4 มันคือการกดตัวลงมาเคลียร์ละเอียดตั้งแต่เมื่อวานแล้วถูกไหมครับ มันคือการกดตัวลงมาเคลียร์ volume ฝั่ง buy อย่างละเอียด กดตัวลงมาทั้งหมดจาก high 3360 กดตัวลงมาถึง low นะครับ 3325 ราวๆ 3,500 จุด นี่คือการเคลียร์ volume ฝั่ง buy อย่างละเอียด แต่มันจะเคลียร์ volume ฝั่ง sell อย่างละเอียดไหมวันนี้เราก็ต้องมาดูกันอีกทีนึง ถ้ามันเริ่มไล่ล่อ sell แล้วยกตัวขึ้นมาอย่างช้าๆ แปลว่านั่นแหละครับ คือการเคลียร์ volume ฝั่ง sell อย่างละเอียด แล้วทีนี้ถ้าเราหาจุดที่จะ buy ไม่ได้ เพราะ H4 มันแท่งเดียวยกตัวขึ้นไปอีกแท่งเดียวทุบลงมาแบบนี้ เราจะหาจุด buy ไม่ได้เราก็ต้องไปดูใน time frame H1 ถ้า time frame H1 เห็นไหมครับ ตรงนี้เราเห็นแล้ว time frame H1 ตอนนี้ได้มีการสร้างจุดกลับตัวแล้ว แต่ยังไม่สมบูรณ์ถูกไหมครับ ไม่สำเร็จเนาะเพราะมีไส้ขวางอยู่ แต่ถ้าเราจะ buy จาก time frame H1 ตรงนี้เราเล่นยังไง รอให้มันมีการยกตัวขึ้นทำลายต้านนี้อย่างน้อยสุดก่อน เพราะต้านนี้คือต้านที่มันเป็นโซน sideway มาด้วยเห็นไหมครับ ยกตัวขึ้นทำไส้กดตัวลงทำไส้ปิดเป็น doji ตั้งหลายแท่ง เพราะฉะนั้นถ้า H1 แท่งนี้ยกตัวขึ้นชนต้านและทำลายต้านได้เมื่อไหร่โดยการที่ปิดอยู่เหนือ แท่งและไส้เทียนของแท่งก่อนหน้า เปิดแท่งใหม่มากดตัวลงไม่ถึงรับ เราก็จะ buy นี่คือสำหรับ time frame H1 เพราะอย่างที่บอกถ้ามันต้องการที่จะยกตัวขึ้นเคลียร์ละเอียดของ H4 แปลว่า H1 ถ้ามันยกตัวขึ้นทำลายต้านได้แล้ว เปิดแท่งใหม่มากดตัวลง ถูกไหมครับ กดตัวลงมาทำไส้เราก็จะ buy เพราะอย่างน้อยสุดมันก็มีสิทธิ์ที่จะขึ้นมาหาไส้นี้ ถูกไหมครับ แต่ถ้ามันยกตัวขึ้นเด้งที่ไส้นี้แล้วมันก็ยังปิดแท่งเทียนอยู่เหนือ ต้านทั้งหมดได้ แปลว่ามันก็พร้อมที่จะขึ้น เพราะฉะนั้นจุดที่เราจะ buy แล้วไป TP ได้ใน time frame H1 ก็อาจจะเป็นตรงนี้ก็ได้ ถูกไหมครับ ตรงนี้คือไส้ของมันเอง ถูกไหมครับ แต่ถ้าเราจะถือรอก็คือรอให้มันชนต้าน ผ่านไส้ไปหาไส้นี้ก็ได้ แล้วรอให้ TP แล้วจากราคาปัจจุบันมาถึงตรงนี้หรือมาถึงตรงนี้ ก็อยู่ประมาณ 2,000 จุด 2,000 กว่าจุด แต่ถ้าจากราคาปัจจุบันมาถึงไส้นี้ ก็อยู่ประมาณ 1,000 กว่าจุด 1,000 ไม่เกิน 1,500 จุดนะครับ พิจารณาเอานะครับว่าเราจะเอากี่จุด แล้วเราก็เล่นตามสมควรแล้วก็ลดความเสี่ยงตัวเองด้วยการที่เราจะไม่ buy ในจุดที่แย่ ก็อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ว่าตอนนี้ buy ได้ไหม buy ไม่ได้ครับ เพราะอะไรครับ ตอนนี้มันคือการ follow buy เห็นไหมครับ H4 ดูไม่ออกนะครับ มันคือการดึงไส้กลับแต่ H1 เราเห็นแล้ว follow buy อยู่ และเห็นไหมครับ H1 ยกตัวขึ้น ชนต้านทิ้งไว้หรือยังยังครับ เห็นไหมพอมันยังไม่ชนต้านทิ้งไว้ แล้วคุณไป buy ตอนนี้ ถ้ามันดึงไส้กลับกดตัวลงชนรับแล้วทุบ ไม้ buy คุณอันตรายทันทีเนาะ และอีกอย่างนึงเห็นไหมครับ ไส้ตรงนี้ทำ low ไส้ไปเรื่อยๆ เห็นไหมเป็น slope ลงมา ถ้าเกิดว่ามันไม่ยกตัวขึ้นไปไล่ทำลายไส้ทั้งหมดนี้ เนี่ยครับไม้ buy คุณตอนนี้ที่ follow buy มันก็จะอันตรายเช่นเดียวกัน นี่คือหลักเหตุและผลเลยเนาะ ชัดเจนนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มีเรื่องมาฝากเพียงเท่านี้เนาะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตาม ฝากคอมเมนต์ด้วยสำหรับคลิปนี้และสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ